กันตะสีโลที่วัดเรียบเมืองอุบลเริ่มต้นอดทนอากโกไม่ลดละภาวนาพุทโธ้อมาโนไม่นึกนายเวียนภาพเทียนจนได้ใจนั้นเริ่มมันแน่นางสติ เตือนไม่ร้างเลือนคําบภาวนาคืนหนึ่งนั้นหลับไปเพียงนิดเกิดสุบินนิมิตไปวา่าจากบ้านดนดันเข้าป่าใหญ่เหลือคาา่า ดูกระจางเมืองวางกว้างกว่าแหง่งใดท่านลงทุงจิตไม้มุ่งตั้งหน้าป่าไป <ช army> เดินไปพบต้นชาต้นไม้ประลาต้นใหญ่เขาตัดล้มลงจมไปจมดินจมสา ที่ว่าไม้นี้เหมือนพบชาติเราเขาตัดทิ้งลมจงเงารากเงาไม่อาจคืนมาเปรียบพบชาติเราดังว่าจะเป็นสุดนาถ้าพยายา กลาดไม่ขาดคอยครุททุกกรุบนาที่จาระนาอยู่นั้นก็กลันมีมาตัวงามมาแต่ยามได้ไม่รู้ท่านกี่หลังมันมาพอกันวิ่งไปนา พี่ด่งงามยิ่งมาพามาอยู่ิงยืนนิ่งท่านลงทันทีจะเปิดตู้นั้นแต่เปิดไม่ทันท่านตื่นพอดีสุบินนิมิตนั้นเป็นเครื่องแสดงความมั่นใจว่า จะมีความสำเร็จตามใจหวังอย่างแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นถ้าไม่ลดละความเพียพรพยายามเสียเท่านั้นจากนั้นท่านได้ตั้งหน้าประกอบความเพียรอย่างเข้มแข็งมีบทพุโทโธเป็นคำบริกรรมประจำใจในอิริยาบถต่างๆอย่างต่อเนื่องส่วนธรรมคือธุดงควัตที่ท่านยึดถือปฏิบัติอย่างยิ่งตลอดมานับแต่เริ่มอุปสมบทจนถึงวันสุดท้ายปลายแดนแห่งชีวิตได้แก่ถือผ้าบังสุกูลเป็นวัด ไม่รับพระหปฏิจีวรที่เขาถวายด้วยมือหนึ่งบิณฑบ,บาตเป็นวัดประจําวันไม่ลดละเว้นเฉพาะวันที่ไม่ฉันเลยก็ไม่ไปหนึ่งไม่รับอาหารที่ตามส่งที่หลังคือรับเฉพาะที่ได้มาในบาทหนึ่งฉันมือเดียวคือฉันวันละหนไม่มีอาหารว่างใดๆที่เป็นอามิตรเข้ามาปะปนในวันนั้นๆหนึ่งฉันในบาทเป็นวัดคือมีภาชนะใบเดียวเป็นวัดหนึ่งอยู่ในป่าเป็นวัดคือเที่ยวอยู่ตามร่มไม้บ้าง ชายเาาบ้างหุบเาาบ้างในถ้ำในเงื่อมผาบ้างหนึ่งถือผ้าไตรจีวรเป็นวัดคือมีผ้าสามผืนได้แก่สังฆติจีวรสบงเว้นผ้าอาบน้ำฝนซึ่งจำเป็นต้องมีในสมัยนี้หนึ่งทุดมงนอกจากเจ็ดข้อที่กล่าวนี้ท่านก็สมาทานและปฏิบัติเป็นบางสมัยแต่ทั้งเจดข้อนี้ท่านยึดถือปฏิบัติเป็นประจำจนกลายเป็นนิสัยซึ่งจะหาผู้ใดเสมอได้ยากยิ่งในสมัยปัจจุบัน